สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเปลี่ยนแบต ของตัวรีโมทรถยนต์กันนะครับ ถ้าพอดีถ่านมันหมดนะครับ มันกดติดบ้างไม่ติดบ้างนะครับ ก็เลย ไปซื้อถ่านมาเปลี่ยนใหม่นะครับ ตัวนี้เป็นของ Toyota นะครับ วิธีเปลี่ยนก็ ที่กุญแจนะครับ มันจะมีร่องสำหรับงัดอยู่ มันจะมีเป็นเว้าเข้าไปนะครับ ให้หาอะไรแข็งๆมางัดนะครับ งัดบิดออกจากกันปุ๊บ มันก็จะเปิดฝาออกมาได้นะครับ ก็จะเห็นตัว ชุดรีโมทนะครับ ชุดรีโมท ที่มัน สามารถถอดออกมาได้นะครับ ใช้อะไรงัดนิดนึง หรือเคาะๆเอาก็ได้นะครับ ตัวนี้ ข้างในก็จะมีปุ่มนะครับ แล้วก็มียางซิลิโคนนะครับ ที่สำหรับกดที่ตัว ชุดรีโมทอีกทีหนึ่งนะครับ เราก็จะเห็นตัวที่ฝาครอบถ่านนะครับ แล้วก็แกะออกมานะครับ เราก็จะเห็นถ่านเป็นถ่านแบบแบนนะครับ มันจะมีเบอร์บอกอยู่นะครับ Cr2016 นะครับ ตัวนี้ผมไปซื้อมาที่ เซเว่นนะครับ จากเซเว่นอีเลฟเว่นนะครับ ตัวนี้จะเป็นถ่าน3โวลต์ถ่านแบบแบนนะครับ ราคา 55 บาท ก็ ใคร ไม่รู้ว่าไม่ต้องไปร้านนะครับ ซื้อมาเปลี่ยนเองได้ ก็นี่เลย แกะออกมานะครับ ก็ดูเบอร์ให้ตรงนะครับ เบอร์จะต้องตรงกันนะครับ เพราะว่ามันจะมีผลของเรื่องความหนานะครับ ความหนาของตัวถ่านนะครับ ก็ใส่กลับเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ ให้ตัวหนังสืออยู่ด้านบนนะครับ ก็จะเป็นขั้วบวก ด้านล่างก็จะเป็นขั้วลบนะครับ ก็ใส่เข้าไปแล้วก็ ปิดฝาเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ประกอบกลับนะครับ ก็เอาปุ่มใส่ก่อนนะครับ เอาปุ่มใส่ เข้าไปให้ตรงล็อกนะครับ คือ ถ้าแผ่นซิลิโคนมันสกปรกเนี่ย เราก็อาจจะทำความสะอาดหน่อย เพราะว่า แผ่นซิลิโคนเนี่ยมันอยู่กับปุ่มเนี่ย มันฝุ่นมันสามารถเข้าไปเกาะได้นะครับ แล้วก็ประกอบปุ่มกลับเข้าไปนะครับ ปุ่มมันจะเป็นล็อกใครล็อกมันนะครับ มันจะใส่สลับกันไม่ได้นะครับ เพราะว่าไซส์มันจะไม่เหมือนกัน แล้วก็มันจะมีเขี้ยว ล็อกใครล็อกมันนะครับ มันจะใส่สลับกันไม่ได้อยู่แล้วนะครับ เราก็เอา ประกอบกลับคืนนะครับ แล้วก็เอาแผ่นซิลิโคนนะครับ ก็ ใส่กลับคืนไปนะครับ คว่ำด้านปุ่มให้มันอยู่ใน ที่ติดกับปุ่มนะครับ ด้านมันจะมีล็อกของมันอยู่นะครับ ตัวนี้มันจะใส่สลับกันไม่ได้อยู่แล้วนะครับ มันจะมีล็อกของมันอยู่ ส่วนที่ตัวชุดรีโมทเนี่ย มันก็จะใส่กลับกันไม่ได้อยู่แล้ว คือมันบังคับ มันจะมีช่องที่เป็นเล็กๆนะครับ ตัวนี้มันจะเป็นหลอดไฟนะครับ หลอดไฟมันก็จะเป็นเขี้ยวบังคับอยู่แล้ว เราจะใส่กลับด้านไม่ได้นะครับ ก็ใส่กลับไปให้เหมือนเดิม ในช่องเล็กๆตรงนี้จะเป็นไฟนะครับ เวลาเรากดปุ๊บมันจะมีไฟสีแดงนะครับ แล้วก็เอาฝาปิดกลับเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็จัดการล็อกให้เรียบร้อย แล้วลองกดดูถ้าเกิดไฟติดเนี่ยโอเค แสดงว่าใช้ได้นะครับ เราก็ไปลองไปกดที่รถดู กดล็อกกดล็อก ก็ ตอนนี้ก็ใช้ได้แล้วนะครับ ก็เปลี่ยนเองง่ายๆครับ เสียตังค์แค่ 55 บาท ไม่ต้องไปเปลี่ยนที่ร้านนะครับ ยี่ห้ออื่นก็น่าจะทำคล้ายๆกันนะครับ ก็คือแค่แบตเตอรี่มันหมดแค่นั้นเอง ตัวนี้มันรถมันใช้มาประมาณ 9 ปีแล้วนะครับ ก็สมควรแก่เวลาที่จะหมดได้แล้ว ก็สำหรับคลิปนี้หวังว่าคงมีประโยชน์สำหรับใครหลายๆคนนะครับ ชอบก็กดไลค์ถูกใจก็กดแชร์ให้ผมด้วยแล้วกัน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ